สวัสดีครับผมเข้มนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีที่น่าสนใจกันครับซึ่งข้อมูลต่างๆวันนี้เราจะเน้นกันที่ตัว BITCOIN เนาะแล้วก็มีเหตุผลต่างๆนะครับผมที่เฮ้ยตอนนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะหรือว่ามันเป็นข่าวที่ดีนะครับผมที่ทางจีนเนี่ยเขาได้แบนตัว BITCOIN นะครับผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจตัว BITCOIN หรือว่าสนใจคริปโตเคอเรนซีต่างๆนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาตลาดณปัจจุบันในตอนนี้ก่อนนะครับผมก็ตัว BITCOIN อยู่ที่ 33,000 นะครับผมสำหรับตัว Ethereum อยู่ที่ 1,940 นะครับ BNB 292 นะครับผม Cardano 1.23 นะตัว Dogecoin 0.23 นะครับผม XRP 0.64 นะครับรวมถึงตัว Polkadot 15.40 นะครับผมสำหรับเหรียญที่เติบโตแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญที่ชื่อว่า ANKR นะครับผมก็เติบโตมากว่า 32% นะรวมถึง Bake Tron แล้วก็ Quant แล้วก็ Dogecoin นะครับผมก็เติบโตมาแล้วสัก 10 ถึง 30% นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับสำหรับข่าวแรกนะครับผมเป็นข่าวที่ทางสวนะครับผมของพรรครีพับลิกันเนาะได้ ไปสัมภาษณ์นะครับผมกับทาง Fox Business นั่นเองนะครับผมเป็นรายการนี้นะครับผมรายการนี้เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะสามารถที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมซึ่งพิธีกรที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เลยได้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ย คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะสำหรับตัว BITCOIN ที่ราคาตกลงไปต่ำกว่า 30,000 ในขณะนี้นะครับผมทางสวเนี่ยหรือว่าทาง คิเทียเนี่ยเขาก็เลยได้บอกนะครับผมบอกว่าเขาตื่นเต้นมากนะครับผมตื่นเต้นมากที่ตัว BITCOIN เนี่ยมันราคาตกไปถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีที่เขาเนี่ย หรือที่เธอเนี่ยจะสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมซื้อเพิ่มได้นั่นเองซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างไปถึงตัวหุ้นเก่าที่เขาได้ซื้อนะก็คือหุ้นที่ชื่อว่า United Rental นะครับผมซึ่งตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าตอนที่เธอซื้อหุ้นเนี้ยโอเคซื้อปุ๊บมันก็ตกลงปั๊บเลยแต่ในอนาคตเนี่ยมันก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผมเขาก็เลยได้ยกตัวอย่างตัวหุ้นอันนี้ที่เธอได้ซื้อไปเนาะหรือว่าที่สวได้ซื้อไปนะครับผมว่ามันอาจจะเหมือนกับทาง BITCOIN ที่โอเคตอนนี้เราซื้อไปมันก็อาจจะตกก็ได้แหละแต่ในอนาคตถ้าเรามองในเกมยาวๆเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นกลับไปแบบที่เธอได้เปรียบเทียบดูก็ได้นั่นเองนะครับผมทีนี้ทางพิธีกรนะครับผมเขาก็เลยได้ถามนะว่านี่คุณมีความกังวลอะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับในเรื่องของregulation ต่างๆเนาะหรือว่าการตรวจสอบต่างๆในเรื่องของการลงทุนหรือว่าข้อบังคับต่างๆในการลงทุนตัว BITCOIN นะครับผมซึ่งเธอก็ได้บอกนะครับผมว่าการบังคับเนี่ยโอเคแหละมันก็มีได้เนาะแต่หมายถึงว่ามันก็ควรที่จะเป็นกฎง่ายๆที่ทุกคนควรรู้แล้วก็กฎต่างๆเนี่ยไม่ควรที่จะเข้มงวดมากจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าถ้ากฎเนี่ยมันเข้มงวดมากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้นักลงทุนคนใหม่ๆที่กระโดดเข้ามาในโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามาได้อย่างยากเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราสังเกตดูข่าวของกลต.ที่อเมริกาก่อนหน้านี้เนาะเขาก็ไม่ได้จะแบนอะไรตัว BITCOIN หรือว่าเขาไม่ได้แบนอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้จะห้ามอะไรสำหรับตัว BITCOIN เขาไปโฟกัสในเรื่องของการ short sell ของตัว AMC หรือว่าตัว GameStop มากกว่าเนาะตอนนั้นที่ผมทำข่าวไปนะครับผมซึ่งตอนนี้รู้สึกจะ chairman ของกลตก็เป็นคนที่ เก่งในเรื่องของบล็อกเชนนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยได้สอนที่ MIT ด้วยนะครับผมก็คิดว่าทางกลตของอเมริกาเนี่ยน่าจะ friendly อยู่แล้วนะครับผมสำหรับ ตัวบล็อกเชนนะครับต่อมานะครับผมเป็นข้อมูลต่างๆเนาะที่บอกว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยราคา ตกต่ำมากๆนะครับผมนับตั้งแต่ตอนปี 2018 เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายงานจากทาง Cointelegraph เนาะเขาก็ได้รวบรวมข้อมูลมาให้เรานะครับผมซึ่งข้อมูลแรกเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว สกรูนะครับผมสกรูนะครับก็เราจะสังเกตว่าตอนนี้ Q2 ตอนนี้นะครับผมราคาของตัว Bitcoin เนี่ยตกลงไปกว่า 45% นะถ้าเทียบย้อนกลับไปแบบโอ้โหถ้าจะตกแรงขนาดนี้ต้องย้อนกลับไปตอนปี 2018 ตอน Q1 เลยนะครับผมซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้เห็นว่าที่ตอนนี้ราคามันสมมติถ้าเรามองในอีกแง่มุมหนึ่งคือตอนนี้ราคามันดีมากเลยนะ ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับผมตอนนี้ถือว่าเป็นราคาที่นะอย่างเช่นเคยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับรวมถึงนะครับผมทางข้อมูลนะครับผมจากทาง Glassnode เนาะได้รายงานอีกข้อมูลหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่าตอนนี้นะครับผมมี คนที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหมืองเนาะ คนที่ถือเหรียญจากการขุดเหมืองนะครับผมหรือว่าถือเหรียญที่นอกเหนือจากที่อยู่ใน Exchange ต่างๆนะครับ หรือว่าอยู่นอก Exchange นั่นเองนะคือ OTC นั่นเองนะครับผมได้ทำการปล่อยตอนนี้ได้ทำการปล่อยของออกมาค่อนข้างเรื่อยๆเลยนะครับผมได้ทำการปล่อยของออกมาเรื่อยๆเลยเนื่องจากว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวที่จะต้องระบายของออกมาบ้างเพื่อที่จะบรรเทาภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะไม่รู้สิย้ายเหมืองหรือเปล่าคนจีนที่ต้องย้ายเหมืองออกมาจากที่จีนหรือเปล่านะครับผมก็ทำให้คนตอนนี้ที่ถือ OTC อยู่นะหรือว่าที่ถือเงินที่อยู่นอก Exchange เนี่ยค่อนข้างที่จะ เทขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมค่อนข้างเยอะคือถ้าจะเยอะแบบนี้คือต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อตอนสักปี 2019 แล้วก็ปี 2020 เลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมทีนี้สมมติถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเป็นข้อมูลที่เอามาประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางaddress นะครับผมของคนที่ถือตัว Bitcoin ที่เป็น long term holder นะก็ คือโอเคแหละเหมือนแบบ มันก็มีคนขายนะมันมีคนที่ขุดเหมืองขายออกไปค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะบรรเทาในเรื่องของค่าใช้จ่ายของบริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ตอนนี้ทางคนที่ถือ Bitcoin เป็น long term holder เนาะเป็นข้อมูลจากทาง Glassnode นะครับผมก็ ซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับผมซื้ออย่างต่อเนื่องเขียวมาตลอดนะครับผมสำหรับตอนที่ Bitcoin มันตกนะแต่ถ้าตอนที่เขาขายเนี่ยจะเป็นตอนที่ Bitcoin มันขึ้นนั่นเองนะครับผมช่วงนี้เนาะช่วงแดงๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับผมเขาขายแต่ตอนเนี้ยช่วงที่ราคา Bitcoin ตกทาง long term holder ก็ได้เก็บของเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็น2ด้านแล้วกันเนาะเป็นข้อมูลที่โอเคที่ราคา Bitcoin มันตกลงมาแล้วก็มี สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายมีคนซื้อมีคนขายนะครับผมก็เอาไปประกอบการตัดสินใจกันดูนะครับต่อมานะครับผมเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทาง Bitmain เนาะหรือว่าเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับเครื่องนะครับผมเครื่อง ASIC ที่เอาไว้ขุดตัว Bitcoin นะผลิตจำหน่ายเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ ชะลอการขายนะช่วงนี้ก็คือต้องชะลอการขายไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคาของตัวเครื่องขุดเนี่ยในตลาดมือสองที่ประเทศจีนเนี่ยตกลงค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมเพราะว่า มันมีการในเรื่องของการให้คนที่จีนต้องย้ายออกไปข้างนอกถูกต้องไหมครับถ้าต้องการที่จะขุดตัว Bitcoin นะก็เลยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะตกลงไปพอสมควรนะทาง Bitmain เนี่ยก็เป็นบริษัทสัญชาติจีนอยู่แล้วแหละเขาก็เลยได้ทำการชะลอการขายเพื่อที่จะช่วยเพื่อนร่วมชาตินะหรือว่าช่วยคนที่เฮ้ยใน ตลาดมือสองของเครื่องขุดเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องตกต่ำมากนักนั่นเองนะครับผมจะได้ทำให้ตัวบริษัททั้งหลายเนี่ยจะได้พอที่จะพยุงในสถานการณ์ณขณะนี้ได้นั่นเองนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะทาง คุณออเทอร์ลีนะครับหรือว่าเป็น founder ของตัว Bitmain เนาะของบริษัท Bitmain นะครับผมก็ได้บอกนะว่าตอนนี้ราคาเครื่องขุดเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก23ดอลลาร์เนาะต่อ terahash นะครับผมซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก93ดอลลาร์ ต่อ terahash นั่นเองคือมันแตกต่างเยอะมากนะตอนนี้23นะครับผมคือเมื่อก่อนช่วงที่ peak ๆเนี่ยอยู่ที่93นะครับผมก็ตอนนี้ราคาตัวเครื่องขุดเนี่ยตกลงมาค่อนข้างเยอะเนาะรวมถึงนะครับผมตัวการ์ดจอNVIDIA เนี่ยก็ได้ตกลงมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมในตลาดที่ e-commerce ของจีนนะก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะครับผมสำหรับแฟนๆขาเล่นเกมทั้งหลายนะครับผมที่เล่นเกมทั้งหลายที่ต้องการซื้อตัวการ์ดจอไปใช้งานต่างๆนะครับก็ถือว่า ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีในการที่จะถ้าใครอยากจะซื้อก็ต้องลองเช็คราคาดูแล้วกันนะว่าในไทยราคาสำหรับตัวการ์ดจอเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ต่อมานะครับผมมาดูข่าวที่ทางเว็บไซต์ Bitcoin Magazine กันบ้างเนาะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณเควินนะครับหรือว่าเป็นนักลงทุนชื่อดังนะครับผมอย่างรายการ Shark Tank นั่นเองนะหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับผมคือMr. Wonderful นั่นเองนะครับผมก็คนคนนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์นะครับผมกับรายการของตัว Bitcoin Magazine เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็เป็นข่าวดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับตัว Bitcoin เนาะสำหรับข้อมูลที่ทางคุณเควินได้บอกออกมานะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเขาบอกว่าเหรียญต่างๆหรือว่า Bitcoin ต่างๆเนี่ย ถ้ามันสามารถที่จะใช้พลังงานสะอาดในการที่จะเอามาขุด ได้เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ราคาขายเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมรวมถึงคุณเควินเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาได้พูดคุยกับทางสถาบันต่างๆเนาะเขาได้บอกว่าจริงๆแล้วสถาบันต่างๆเนี่ยมีเม็ดเงินที่เตรียมรอที่จะเอามาซื้อในเรื่องของตัวคริปโตหรือว่าตัว Bitcoin อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมถ้า ในกรณีที่ทาง environment อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าการใช้พลังงานสะอาดที่เอามาขุด Bitcoin เนี่ยถ้ามันสะอาดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเอาเงินเข้ามาลงทุนในตัวคริปโตต่างๆเหล่านี้นะครับผมรวมถึงนะครับคุณเควินเนี่ยก็ได้บอกนะครับผมว่าเขากำลังปรับพอร์ตของเขาเนาะจาก 3% นะครับผมเป็น 5% เนาะสำหรับตัว Bitcoin นะครับผมซึ่งไอ้ 5% นั้นน่าจะสอดคล้องกับคุณพอลเทโดโจนะครับผมที่ได้ออกมาบอกว่าคนที่เก็บ Bitcoin ราวๆสัก 5% นะครับผมก็ถือว่าเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะถ้าเราเทียบเนี่ยจาก 3% ไป 5% เนี่ยเกือบที่จะเป็น 100% เลยนะครับผมในการที่จะเติบโตขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับผมของคุณเควินนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่าการขุด Bitcoin เนี่ยมันจะทำให้พลังงานสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าเราสังเกตดูข่าวต่างๆนานาก่อนๆเนี่ยก็จะสังเกตว่าตอนนี้เหมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพยายามปรับมาเป็น พลังงานสะอาดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับทางที่คุณอีลอน มัสก์ได้บอกนะว่าเทสลาเนี่ย จะกลับมารับตัว Bitcoin นะครับผมถ้าตัวเหมืองเนี่ยใช้พลังงาน 50% เป็น Clean Energy นะครับผมก็เราอาจจะได้เห็นตัว Tesla มีข่าวดีมากๆตอนช่วงปลายปีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็แต่นี้ก็ไม่ชัวร์อยู่แล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปกลับมาหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะใช้พลังงานสะอาดในการที่จะเอามาขุด Bitcoin นะครับผมแต่ถ้าได้ผมฟังอาจารย์ตั้มเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยพลังงานมันจะสะอาดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้ามันไม่สะอาดเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มในการขุดนั่นเองนะก็คือพลังงานมันจะถูกลงแล้วก็คือการขุด Bitcoin เนี่ยยังไงแล้วมันก็ต้องไปหาพลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ประหยัดเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ไม่คุ้มนั่นเองนะครับผมซึ่ง การที่ทางจีนเนี่ยได้ ย้ายออกมานะครับผมการที่ทางจีนได้ย้ายออกมาหรือว่าการที่ทางจีนได้แบนออกมาแล้วก็เคลื่อนย้ายไปในประเทศต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลให้ตัว Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้างจะกระจายไปเยอะเนาะแล้วก็น่าจะเป็นผลดีในการที่จะ ให้บริษัทต่างๆที่ออกมาเนี่ยทำการขุด Bitcoin ที่จะเป็นพลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมหรือว่าอย่างเช่นบริษัท Hive Blockchain เนี่ยที่ตอนนี้ก็ได้เข้าไป list อยู่ในNASDAQ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นบริษัท Blockchain เป็นบริษัทที่ขุดตัว Bitcoin นะครับผมที่ใช้พลังงานสะอาดในการขุดนะก็เข้าไป list อยู่ในตลาด NASDAQ สดๆร้อนๆเลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยเนาะซึ่งก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับตัวบริษัท Hive อันนี้นะเขาบอกว่าบริษัท Hive เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของการขุดและใช้พลังงานสะอาด รู้สึกว่าแทบจะ 100% เลยนะครับผมซึ่งฐานการขุดส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประเทศสวีเดนไอซ์แลนด์แล้วก็แคนาดานั่นเองนะครับผมก็ใช้พลังงานความร้อนจากใต้พิภพเนาะแล้วก็ใช้พลังงานจากน้ำนั่นเองนะครับผมในการที่จะเอามาขุดสำหรับบริษัทที่ชื่อว่า Hive นั่นเองนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกันเนาะของวงการการขุดเหมืองนั่นเองนะครับผมรวมถึงนะครับผมการที่ทางจีนได้ย้ายตัวเครื่องขุด Bitcoin เนี่ยออกมาจากที่จีนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็เลยทำให้ตัว ผู้ในการที่จะขุด Bitcoin นะครับผมตัว hash rate เนี่ยของอเมริกาเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนแบบเฮ้ยคือตอนแรกเนี่ยไอ้ hash rate จะอยู่ที่ทางประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะประมาณสัก 60% เลยนะครับผมก็การที่ทางจีนแบนเนี่ยก็อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้เนาะที่ทำให้มันกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับผมไปอยู่ที่คาซัคสถานบ้างนะครับหรือว่า มาอยู่ที่ทางอเมริกาที่เพิ่มมากขึ้นบ้างนะครับผมก็ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข่าวเนี่ยเราจะสังเกตว่าก็จะมีข่าวที่ นายกนะครับผมนายกในแต่ละรัฐเนี่ยได้ออกมาพูดถึงตัวขุด Bitcoin เนี่ยที่เปิดรับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นของผู้ว่าการรัฐของรัฐเท็กซัสเนี่ยก็ friendly ในเรื่องของ การให้คนมาลงทุนสำหรับเหมืองที่รัฐเท็กซัสด้วยนั่นเองนะครับผมรวมถึงล่าสุดฟลอริดาเนาะก็คุณฟรานซิสโซเลสเนี่ยก็ได้ friendly นะครับผมได้ให้ตัวคนขุดเหมืองนะครับผมมาลงทุนที่ไมอามี่ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้US เนี่ยก็พยายามที่จะดึงนะครับผมดึง หรือว่าช่วยเหลือแล้วกันเนาะช่วยเหลือคนที่อพยพย้ายออกมาจากจีนนะครับผมให้มาลงทุนที่อเมริกาเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเนาะสำหรับการที่ทางจีนได้แบนตัวเหมือง bitcoin นะครับผมก็ทำให้มันกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็มองในมุมนี้ก็ดีนะครับผมมองในมุมนี้ก็ดีนะว่าจริงๆแล้วมันเป็นข่าวดีนะในระยะยาวนะครับผมแต่คือในระยะสั้นเนี่ยโอเคคนอาจจะ panic ขายก็เป็นไปได้เนาะแต่ในระยะยาวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็ยังไงถ้าเป็นไปได้นะก็ buy the dip นะครับผมแต่ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ financial advisor นะครับผมไม่ต้องเชื่อผมนะเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งาน DeFi ต่างๆนะหรือว่าการใช้งาน Decentralized Finance เพื่อที่จะทำฟาร์มหรือว่าสร้างรายได้เนี่ยก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้สามารถที่จะทำได้นะครับผมสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะเหมาะสำหรับผู้คนที่มือใหม่มากๆนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปหาข้อมูลอะไรยุ่งยากวุ่นวายเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ที่เดียวจบนะครับผมก็จะได้สามารถที่จะเริ่มต้นใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ หรือถ้าผู้ชมคนไหนที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่องนี้นะครับผมสามารถที่จะกดปุ่มจอยนะครับแล้วก็ซื้อกาแฟให้ผมก็ได้นะครับหรือว่าซื้อข้อมูลพรีเมียมต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปประกอบการตัดสินใจในข้อมูลต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมน้องต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่สนับสนุนกันมาอยู่แล้วนะครับผมจะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีให้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็แต่มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับผมถ้าเรากดจอยผ่านทางมือถือเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะกดจอยได้นะก็ต้องทำผ่านคอมนะครับผมแปลกดีเหมือนกันนะก็ต้องรอทาง YouTube เขาปรับปรุงตัวระบบตรงนี้นะครับผมก็โอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมคิดว่าวันนี้น่าจะชอบนะครับถ้าใครชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ